สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 374 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆพระสวยๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราช ปี 2521 เนื้อทองแดงปลุกเสกพิธีใหญ่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีร่วมเสกสภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะ สำหรับเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะปลุกเสกพิธีใหญ่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีร่วมเสกเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชเหรียญแม่เนื้อนวโลหะปี 2550 ปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยเดิมๆนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญพระพุทธชินราชเหรียญแม่เนื้อนวโลหะนะคะสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีรุ่น 73 เมตตาเสือวัวพิมพ์เล็กเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวย สวยเดิมนะคะผิวเดิมๆค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังยันวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยเดิมนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญทรงเสมานะคะเหรียญสวยเหรียญเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหลังยันวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ สภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำกรุงเทพเนื้ออันปาก้าสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆเลยนะคะพระบ้านๆค่ะ สำหรับเหรียญรูปไข่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะเนื้ออันปาก้าสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชวัดอรุณกรุงเทพปี 2509 พิมพ์เล็กเนื้ออันปาก้าสภาพสวยสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญเก่ามากเลยนะคะ สำหรับเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชวัดอรุณกรุงเทพนะคะพิมพ์เล็กเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่6กรรมการรักษาดินแดนปี 2505 เนื้ออันปาก้าสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญรัชกาลที่6กรรมการรักษาดินแดนนะคะสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระร่วงนั่งข้างรัศมีเนื้อชินกุวัดกลางจังหวัดนครปฐมสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ กุวัดกลางนะคะองค์นี้เป็นเนื้อชินค่ะ พระกุเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะค่ะสำหรับพระร่วงนั่งข้างรัศมีเนื้อชินกุวัดกลางนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,200 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหลวงปู่สุขพิมพ์ประภามณฑลย้อนยุครุ่นมหาลาภมหาเศรษฐีปี 2559 เนื้อทองผสมตอกเลข 6792 เลี่ยมพลาสติกเดิมๆพร้อมใช้นะคะน่าใช้น่าบูชาค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสวยทั้งองค์พระแล้วก็เลี่ยมอย่างสวยอย่างดีเลยนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะค่ะสำหรับพระหลวงปู่สุขพิมพ์ประภามณฑลย้อนยุคนะคะเนื้อทองผสมเลี่ยมพลาสติกเดิมๆพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นต่อเงินต่อทองขนาด1นิ้วหลวงปู่คุ้ยวัดซับตะเคียนจังหวัดเพชรบูรณ์เนื้อกระไหลเงินกระไหลทองสภาพสวยอยู่ในถุงซีลเดิมๆเลยนะคะสวยเดิมค่ะสวยทั้งต่อเงินต่อทองนะคะ ค่ะค้าขายร่ำรวยนะคะมีติดบ้านติดตัวนะคะดีมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับต่อเงินต่อทองหลวงปู่คุ้ยคู่นี้นะคะก็จะอยู่ที่300ค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าใช้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระไพลีพินาศวัดปิ่นเกลียวจังหวัดนครปฐมรุ่นเสาห้าเนื้อทองแดงรมดำบรรจุกิ่งต่อโค้ดสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะเก็บผ้าสวยๆมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะจะเก็บจะใช้จะโชว์ได้หมดนะคะใต้ฐานก็จะเขียนรุ่นแล้วก็ชื่อวัดนะคะ สวยเดิมค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะกิ่งดังนะคะสำหรับพระไพลีพินาศวัดปิ่นเกลียวนะคะพระสวยพระเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อขาววัดพญาออกรุ่น109ปีโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรี เนื้อโลหะต่อโค้ดหมายเลข821สภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ที่สำคัญนะคะศิลปะสวยนะคะสำหรับองค์นี้ นี่ค่ะด้านล่างก็จะต่อโค้ดกับหมายเลขใต้ฐานนะคะ อุดกิ่งกิ่งดังนะคะสำหรับองค์นี้น่าใช้น่าบูชาค่ะค่ะสำหรับพระกิ่งหลวงพ่อขาววัดพญาออกรุ่น109ปีโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะคะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระผงหลวงพ่อพุทธโคดมวัดไผ่ลงวัวหลวงพ่อขอบสร้างปี 2514 สภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะถึงจะเป็นพระเนื้อผงนะคะแต่พระสวยพระเดิมนะคะลงทองนะคะเห็นไหมคะแล้วก็ลงสีดำนะคะสวยเดิมนะคะแบบนี้ก็น่าเก็บนะคะค่ะสำหรับพระผงหลวงพ่อพุทธโคดมนะคะวัดไผ่ลงโวหลวงพ่อขอมนะคะพระสวยพระเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนางกวักกรอโบราณเนื้อทองผสมหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีสภาพสวยสภาพสวยเดิมนะคะที่สำคัญเก่ามากนะคะ นี่ค่ะสวยเดิมเลยนะคะ ถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมพระเก่าๆนะคะ ก็จัดไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับนางกวักหล่อโบราณ เนื้อทองผสมหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 800 ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม รุ่นสร้างหอสวดมนต์ปี 2562 เลี่ยมพลาสติกเดิมๆน่าใช้น่าบูชาค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยนะคะ วัตถุมงคลของท่านน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ ค่ะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ พระสวยพระเดิมเลี่ยมเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหูยาเนื้อชินกุวัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดลพบุรี เลี่ยมพลาสติกเก่าสภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เก่ามากเลยนะคะสำหรับองค์นี้เป็นพระกุอีกแล้วนะคะ พระเดิมๆพระบ้านๆเลยนะคะ กุวัดพระศรีมหาธาตุนะคะ พระหูยาเนื้อชินค่ะ ค่ะสำหรับพระหูยาเนื้อชินกุวัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดลพบุรีนะคะ เลี่ยมพลาสติกเก่าสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,200 ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้เนื้อผงหลวงปู่หม่นวัดเนินตามาก จังหวัดชลบุรี ปี 2533 เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้สภาพสวย สภาพสวยเดิมนะคะ เจ้าของเดิมคงเก็บไว้อย่างดีนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเลี่ยมให้เสร็จเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปเลี่ยมใหม่นะคะเลี่ยมสวยเลี่ยมเดิมด้วยนะคะค่ะสำหรับพระปิดตาจัมโบ้นะคะ เนื้อผงหลวงปู่หม่นวัดเนินตามากนะคะ พระสวยพระเดิมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงหลวงพ่อเงินปี 2558 ที่ระลึกกฐินสามัคคี ปี 2558 วัดเขาหลาวหลวงพ่อจำเนียนปลุกเสกเลี่ยมพลาสติกมาแต่เดิมพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ องค์นี้ก็สวยนะคะ อยู่ในเลี่ยมเดิมๆนะคะ เห็นไหมคะ พระสวยพระเดิมนะคะ นี่ค่ะ ถึงจะเป็นพระเนื้อผงแต่พระสวยค่ะ ค่ะสำหรับพระผงหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อจำเนียนปลุกเสกเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลังเข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ สภาพสวยน่าใช้น่าบูชาค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นเข็มกัดนะคะเข็มกัดยังอยู่ครบสมบูรณ์มากค่ะ ที่เลี่ยมไว้นะคะเพื่อให้ ล็อกเก็ตของท่านนะคะคงความสวยไว้นะคะไม่ต้องถูกมือจับนะคะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลังเข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุงนะคะสภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อกระไหลทองหลวงพ่อโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2535 บรรจุกิ่งกล่องเดิมพระสวยพระเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสำหรับกิ่งนะคะดังนะคะสำหรับหลวงพ่อโสธรสวยๆองค์นี้กิ่งดังค่ะ สวยเดิมเลยนะคะกระไหลทองเต็มนะคะพระไม่ได้ใช้พระเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ สำหรับรูปหล่อกระไหลทองหลวงพ่อโสธรวัดโสธรนะคะบรรจุกิ่งกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์มหาเมตตารุ่นพิเศษหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์กระไหลทองกล่องเดิมสวยมากน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะองค์นี้ก็จะเป็นสองกษัตริย์นะคะสวยมากนะคะสวยเดิมนะคะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะวัตถุมงคลของท่านนะคะสวยทุกรุ่นแล้วก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะอย่างรุ่นนี้นะคะสวยมากนะคะเห็นไหมคะมีชื่อหลวงพ่อติดข้างฐานนะคะ แล้วก็ชื่อวัดนะคะสวยมากนะคะ สำหรับสิงห์มหาเมตตารุ่นพิเศษหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะกระไหลทองกล่องเดิมสวยมากองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคออกวัดดงน้อยจังหวัดนครสวรรค์เนื้อกระไหลทองตอกโคดระฆังกล่องเดิมสภาพสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมเลยนะคะกระไหลทองเต็มนะคะสำหรับองค์นี้น่าใช้น่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับรูปหล่อกระไหลทองนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะออกวัดดงน้อยจังหวัดนครสวรรค์เนื้อกระไหลทองตอกโค้ดระฆังกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเก้ายอดปลุกเสก วัดสุทัศน์กรุงเทพปี 2538 เนื้อทองเหลืองต่อโค้ดด้านหลังกล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้อาจจะถูกมือจับบ้างนะคะแต่พระสวยค่ะ กิ่งดังกังวานมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะ ค่ะสำหรับพระกิ่งเก้ายอดปลุกเสกวัดสุทัศน์กรุงเทพนะคะสภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นถุงเงินถุงทองหลวงปู่ทวดรุ่นอภิมหาเศรษฐีพุทธาภิเษก3วาระปี 2561 เนื้อผงปิดทองสภาพสวยกล่องเดิมๆนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2องค์นะคะเป็นพระผงนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระค่ะ นี่ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะสำหรับองค์พระก็สูงประมาณ2นิ้วกว่าๆนะคะค่อนข้างที่จะโตนะคะแต่พระสวยพระเดิมค่ะ ค่ะเห็นไหมคะองค์พระสีดำ ลงทองนะคะที่องค์พระนะคะที่รูปเหมือนองค์พระนะคะสวยมากนะคะเดิมๆค่ะ อีกองค์นะคะก็จะเป็นสีขาวนะคะลงทองเหมือนกันนะคะที่องค์พระนะคะพระสวยพระเดิมนะคะสวยมากค่ะ ไหมคะเดิมๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับถุงเงินถุงทองหลวงปู่ทวดรุ่นอภิมหาเศรษฐีพุทธาภิเษกนะคะเนื้อผงปิดทองกล่องเดิมสภาพสวยคู่นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ